คลิปทดสอบคุณภาพนะครับ ก่อนจัดส่งคุณพัชรานะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ สั่งรุ่นเทรนเนอร์ 1 มิลมา 2 ตัวนะครับ2ขามินิเทรนเนอร์นะครับ 1 ตัวนะครับ และ 3 ขามินิเทรนเนอร์นะครับอีก 1 ตัวนะครับ เลขการทดสอบนะครับ2ขามินิเทรนเนอร์ D686 3ขามินิเทรนเนอร์ D707 ชมคลิปการทดสอบก่อนจัดส่งกันเลยครับ D686 ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ผ่านครับ
บูมเมอแรงขว้างไปทุกแห่งก็มาที่เดิม ก็เพราะว่าตัวฉันเป็นอย่างบูมเมอแรงขว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็ว ฉันเป็นอย่างบูมเมอแรงขว้างไป
ทั้งสองตัวทดสอบผ่านเรียบร้อยนะครับ หมดห่วงเรื่องคุณภาพนะครับ ลูกค้าโอนตังเรียบร้อยเดี๋ยวทางร้านจะส่งให้ครับ ขอบคุณครับ